โอเคครับ ในตอนนี้นะครับเราจะสร้าง method เข้าไปนะครับ ก็คือกำหนดพฤติกรรมของ Object ของเรานะครับ เข้าไปเพิ่มเติมนะครับ โอเค เราเริ่มต้นนะครับ สร้างเจ้าตัวฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า people นะครับ ซึ่ง people จะมี name นะครับ แล้วก็ age นะชื่อแล้วก็อายุเนาะแล้วคราวนี้เราก็เขียน this นะครับ name เท่ากับ name นะครับ ก็คือจะคืนค่าชื่อกลับมาเฉยนะครับ this แล้วก็ age นะครับ เท่ากับ age นะ และคราวนี้เราจะพูดถึงว่าปีที่เราจะเหลือเกษียณนะครับ year นะครับ until retire นะครับแปลว่าเกษียณ โอเค แล้วคราวนี้ก็เราจะอ้างไปถึงนะครับ method ชื่อว่า year left อ่าโอเค คราวนี้ครับเราก็มาสร้าง method year left ขึ้นมานะครับ เพื่อจะคำนวณนะครับ เวลาที่เหลือนะครับโอเค method นี้นะครับ ก็จะเราสร้างตัวแปรขึ้นมาก็คือ num years นะแล้วก็เอา หกสิบ ตั้งนะครับ ลบด้วยอะไรครับ อายุของเรานะซึ่ง this age ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็ได้มาจากตัวนี้แหละครับ มันได้มาจากตัวฟังก์ชันข้างบนใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ครับ เราก็ต้อง return ค่าเลยนะ เพื่อจะ return นี่คือส่งค่าไปยังการเรียกใช้งานนะครับ ก็คือ return num year กลับคืนไป คราวนี้ครับ เราสร้างฟังก์ชันสองฟังก์ชันนะครับ มาแล้ว แล้วก็ต้องสร้าง Object ด้วยนะครับ var jojo เท่ากับ new นะคราวนี้เราจะเรียกใช้ฟังก์ชันไหนก็ต้องเรียกใช้ฟังก์ชัน people นะครับ ซึ่ง people นี้นะฮะแล้วก็เขียนชื่อเข้าไป โจโจวิชัย แล้วก็เขียนอายุเข้าไปนะครับ สมมติว่าอายุตอนนี้นะครับแค่ สิบสามแล้วกันนะครับอ่าโอเค คราวนี้ครับ เราก็มาเรียกใช้ Object ของเรานะครับ ก็คือให้พิมพ์ออกมา document write พิมพ์อะไรครับ ก็พิมพ์นี่ครับ object jojo ใช่ไหมครับ year until let until retire นะครับ refresh ก็คืออีก สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็จะเกษียณนะครับ ตัวนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่ครูเขียนตัวนี้นะครับ ที่ mark สีให้ดูเนี่ยนะมันก็คือ Method นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ